จะเจ็บเจ็บอยู่ตลอดนี่ติดระบบพังผืดเหมือนกันตัวนี้ต้องใช้วิธีตู้ตาและคืนเปล่านะครับแต่ถ้าว่าระบบพังผืดนี่มันเหมือนกับรากหญ้าจริงๆแต่เจ้าเส้นไปทางไหนไม่พังผืดมันก็เหมือนแผ่นดินนั่นแหละแต่ถ้าว่าแผ่นดินนั้นมันชุ่มชื้นซึ่งพืชนั้นและเลือดลมมันก็เดินได้คล่องในเส้นแต่ถ้าว่าแผ่นดินนั้นมันแห้งกร้านเหมือนกับต้นไม้เนี่ยมันก็มีอาการนับเจ้าลงมาเนี่ยระบบพังผืดนี่ตัดตรงทำความเข้าใจมันมันอยู่ลึกๆจับๆจริงๆนะครับเพราะว่าเราแลเป็นระบบเส้นก็ได้เราแลเป็นระบบไฟแก๊สแบบอื่นก็ได้อ้าวทุกปีทุกก้องบางคนหน้าไปตำไปด้านกันแล้วนี่ก็ไม่ได้ว่าเทียบเคียงกับใครนะครับแต่ว่าผมพูดไปตามภาษาที่ว่าผมเคยได้ยินบางทีอาจจะว่าทุกไอ้ทุกปีทุกก้องมันกระตุกกันเมื่อไหร่แต่ว่าเราก็ต้องทำความเชื่อเข้าใจเพราะว่าเรื่องพี่เรื่องก้องเราก็ต้องนับถือกันเหมือนกันผมก็นับถือนะครับเพราะว่าผมมานี่น้ำยาของผมผมลงคาตาทุกตัวท่านพ่อแม่พี่น้องเอาไปเก็บตั้งไว้ดีนะครับเพราะว่ามีรากใจท่านพ่อแม่พี่น้องก็เก็บไว้ดีดีอย่าตั้งไว้ต่ำๆอย่าเดินตามนะครับเพราะว่าผมลงทุกกาไว้ทุกตัวน้ำยาของผม ถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องพาไปโต้ไปตาแต่พยายามทำตามความที่ว่าตามความเข้าใจที่ผมบอกพูดคุยนะครับแต่จะเจอในว่าเข้าหนังมันเกินหนังไอเหรียญตู้ตาและกึ่งตาประมาณสองสามนาทีนะครับ